ผมรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ เป็นเพราะว่าเราเราก็บวชมาสองครั้งแล้ว จริงๆดีใจด้วยทุกครั้งกับการที่ได้เห็นคนบวชเพิ่มขึ้น ครับ แต่ว่าปกติดีเพราะว่าผม ผมไม่ได้ไปทันพระ ร้องไห้ อ่า ซึ้งซึ้งมีการซึ้ง แต่ก็มีมีคุยกับแม่แม่พระครับว่า ว่าแบบว่าผมดีใจด้วยจริงๆแบบจริงๆแล้วดีใจตั้งแต่น้องครั้งที่แล้วที่ พระโทษครับ ที่พระเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะคือผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันทำให้ทำให้ทุกคน refresh ตัวเองได้ แล้วก็อะไรต่างๆคือ เพราะผมเข้าไปตรงนั้นแล้วผมเปลี่ยนมั้งเออก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบครับ
อืม ชอบแล้วก็อยากจะจะรอบที่สามไหมครับ
ฮะ
จะจะจะมีอีกสักรอบไหม
อ๋อหมายถึง
ตัวเองอ่ะ
จริงๆสิ่งเหล่านี้พระเขาบอกว่าไม่ให้พูด แต่ว่าแต่ว่าครั้งล่าสุดที่บวชผมมีคำตอบของตัวเองแล้วใช่ เพราะว่าคำตอบก็แต่แต่ละคน
ก่อนหน้านี้เขามีเข้ามาแบบพูดคุยกับเราไหมคะว่าแบบ บทเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็บอกกันภายในนายบายนายตั้งแต่แรกแล้วครับว่าว่าแบบว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวผมคิดว่า ว่าปลายปีนี้น่าจะได้เวลาแล้ว ครับ
เพื่อนในแก๊งก็ไปร่วมงานเยอะเหมือนกัน
จริงๆถ้าจะมาครบเลยครับยกเว้นน้องริว
ค่ะ
ที่ถ้าไม่ติดกองละครก็ก็มาอยู่แล้วครับ
ล่าสุดมันมีภาพที่เราถ่ายแบบอ่าไปร่วมงานแบบนายใบนายครบแก๊งเลยคนก็แบบว่า
ครับ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกไหมอะไร
อ๋อมีมีเออเป็นนิตยสารเมนส์นะครับ
อืม
ที่ที่เพิ่งออกไปมันมันมันเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ด้วย ใช่ครับ
ในในในปีหน้าจะมีมารวมแบบเออ
เออในแง่เพลงจะบอกว่า ผมเรียกว่าผันตัวมากกว่าผมผันตัวมาเป็นแฟนคลับของเอ่อ เจ เจ Ice หรือว่าเป็นแฟนคลับของ Trinity ที่เขาเรียกว่า Twilight ด้วยเออผมผมเรียกว่าผมผัน position ตัวเอง มากกว่าครับ
ก่อนหน้านั้นคุณก็เข้าใจผิดว่าแบบนายใบนายจะตัดขาดจากกันเลยไม่มีมาร่วมงานอีกก็แสดงว่า
ไม่คือ อ่ะคือ
เราย้ำใช่ไหม
ผมว่าเรื่องเนี้ยควรบอกให้แฟนๆรู้ได้แล้วว่าจริงๆมันเป็นเรื่องความเข้าใจที่ง่ายมากถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันจริงๆว่า พอคนเรามีบางคนที่เราไปสายแสดงจริงๆกับบางคนที่อยู่สายแบบด้านดนตรีมากอะ บางครั้งสองอย่างเนี้ยเวลาทำงานอะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่แค่สุดท้ายแล้วงานงานหนึ่งอะมันอาจจะมีการใช้ดนตรีได้ด้วย เพราะฉะนั้นอะ มันเลยจะเกิด special moment ในบางเวลาเท่านั้นที่แสดงและเพลงมันถูกรวมกันเข้ามา แต่ถามว่าวันนี้เราไม่ได้ทำด้วยกันฮะเพราะว่าทุกคนมีฝันของตัวเองและเราควรสนับสนุนฝันของแต่ละคน ผมก็มีฝันของผมน้องทุกคนมีฝันของตัวเอง มันมันมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่กันตลอดมันเพราะการที่เราอยู่กันตลอดไม่ได้แปลว่าเราเป็นพี่น้องกันตลอดเนี่ยผมว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องใจมากกว่า
ถึงจะไม่ได้ใช้ชื่อโปรเจกต์นายใบนายแต่แบบแก๊งเราก็แบบรวมตัวกันบ่อยๆ
ใช่
กัน
ใช่ครับแต่สุดท้ายหลังๆคือมันยิ่งห่างมากเพราะว่า อ่ะผมก็ยุ่งมาก อ่ะสมมติเอาเอาพูดแค่ถึงตัวเองนะไม่มีทางครบเก้าได้แล้วหนึ่งปีนี้ผมแทบไม่มีวันว่างเลยสักวัน มันเพราะฉะนั้นมันก็เลยบางครั้งเรารู้ว่าแฟนๆอยากเห็นอะไร แต่บางครั้งคือเรา มันก็มันไม่ว่างจริงอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าเราก็ส่งใจให้ทุกคนตลอดครับ
มีการพูดคุยกันผ่านโซเชียลตลอดเนาะ
ก็ยังมีตลอดครับ แต่ผมว่าเงียบฮะผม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 ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนเงียบ
เออ
ไม่ค่อยได้โซเชียลเท่าไหร่ฮะ
พอยุ่งกับงาน
ใช่ครับ
คืองานแน่นไปปีหน้าเลยเหรอต่อ
ใช่ครับ
ถึงกลางปี
ปลายปีเออโอ้
ปลายปีเลย
คิดว่าครับ
แล้วแล้วอย่างนี้จะแบ่งเวลาให้ ไอ้นี่ยังไงครับมียังไงครับ
ให้อะไรบิวตี้เจ็บเหรอฮะ
ไม่ใช่
พี่ก็ จับศอกแล้วนะ ครับ
พี่ต่อปีใหม่มีแพลนไปเที่ยวกับมีนหรือยัง
มีไหมปีใหม่
ไม่ยังเลยครับ เพราะว่าด้วยด้วยสถานการณ์เราก็จริงๆไม่ไม่ใช่เพราะว่าโควิดดูมีระบาดอีกรอบนะ ของผมมันเป็นเรื่องแค่ว่า ตั้งแต่รอบแรกแล้วอ่ะมันก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่า เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมอยาก อยู่บ้าน ครับ
แต่ล่าสุดก็เหมือนแบบเขาหนีเราไปเที่ยวไหมที่แบบใส่ชุดว่ายน้ำ
ไป ไม่ได้หนีนะครับ
เออไป ไป
ผมแค่ยังไม่ลงรูปผมเอง
อ๋อ
แสดงว่าไปด้วยกัน
ไปนะครับ
เออแต่เขาลงรูปของเขาแซ่บมากเลยนะต่อ
ตอบตรง
อ่า
ก็คนถ่ายอยู่นี่ไงฮะ
อ๋อ
หมายถึงว่า
จริงเหรอ
ไม่แต่ว่ามันมันมันอันนั้นมันเป็นเออ โอ้มือสั่นเลย <laughs> พอแล้วพอแล้วน่านะ
เออ
รักรักรัก
แสดงว่าเราสแกน ให้ผ่านใช่ไหมสำหรับภาพนี้ก่อนลง
เออ
แล้วเราให้ผ่านใช่ไหม
มันไม่ใช่พื้นที่ของผมแล้วกัน
อ่า
มันทุกคนมีสิทธิ์
อืม
แต่แฟนๆไม่ให้ผ่านนะแฟนๆบอกให้พี่ตอบแบบตีเลย
เออตี
เออให้
ทุบ
ตี
พี่
เลย
แล้วรู้แล้วรู้ได้ไงว่าผมไม่ตีฮะ
ให้แตก อ๋อ
อ่ะ
พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นครับ
จริงๆมีหลายเซตไหมพี่ต่อมีหลายเซตไหมครับ
ไม่ตีครับ ฮะ โอ้พอแล้วก็พูดไปหมดแล้ว
เราจะลงบ้างเมื่อไหร่เราจะลงบ้าง
ไม่คือช่วงนี้มันมีหลาย ๆ งานของผมมันซ้อนเข้ามาก่อน ผมจะเป็นจะต้องให้งานก่อน
ลงลงรูปงานก่อน
จริงๆทะเลยังมีอีกยาวเลยฮะน่าจะได้ถึงปีหน้าฮะ
เออ
รูปเป็นสต็อก
<laughs> ครับ
จะได้เห็นรูป
จริงๆมีอารมณ์ห่วงเขาบ้างไหมครับลงรูปป้าบิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันผมว่ามันไม่ใช่การทำตัว มันมันเออมันมันเป็นเรื่องความชอบเป็น taste แต่ละคนผมว่ามันต้องแยกเรื่องมาฮะการลงรูปมัน รูปไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะเป็นแบบนั้นอะ
เออ
เออมันมันตอบสิ่งนั้นไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกกับสิ่งนี้เท่าไหร่ครับ
แสดงว่าคู่เราก็เพิ่งไปพักผ่อนกันมา
ก็จริง ๆ มันก็สักพักแล้วแหละครับ
มีทริปเรื่อย
คือหมายถึงว่ามันก็มีมันจะมีแบบอ่ะถ้าแก๊ปว่างสักแบบที่มีจริง ๆ อย่างเงี้ย ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นได้ก็ก็อยากให้มีบ้าง เพราะว่าผมก็เหนื่อย ผมก็อยากอยากพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ๆก็คู่เราก็ยังหวานเหมือนเดิม
พี่ต่อ
ไม่ถามผมเรื่องงานหรอฮะ
ถามแล้วไงเมื่อกี้
ฮะ
เออถามแล้วไงพี่ต่อ
เนี่ยพูดจนเจ็บคอแล้วพี่
พี่ต่อแอบห่วงความรู้สึกของตัวมีนไหมเวลาแบบลงรูปอะไรไปกลัวแบบจะโดนแซะเรื่องคอมเมนต์ต่างๆอย่างเงี้ยพี่
ทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ก็ห่วงตลอดครับจริงๆที่ผมพยายามคุยกับพวกพี่หลังๆเนี่ย
อืม อืม
ก็คือเรื่องนี้แหละ
อืม
ซึ่งผมว่าพวกพี่ก็เข้าใจผมดีว่าเพราะอะไรแล้วจริงๆแล้วก็ขอบคุณพวกพี่เพราะผมรู้ว่าพวกพี่ช่วยเยอะแล้ว
เออแต่เชื่อ
จริงๆหมายถึงว่ารู้อยู่แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
เชื่อไหมว่าเขาเอาอยู่
ไม่มีใครเอาอยู่หรอกครับพี่หมายถึงว่าใครจะไปเอาอยู่ถูกไหมมันก็
<laughs>
สุดท้ายคนเราก็เป็นคนเหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ยไม่มีใครเอาอยู่หรอกแล้วสุดท้ายผมก็
อืม แต่กับ
เออ ปกป้องได้เท่าที่ได้
อืมให้กำลังใจ
ใช่ครับหน้าที่คนเราไม่เหมือนกัน
อืม
โอ้ยเครียดทำไมเนี่ย
เออให้กำลังใจยังไงบ้างให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
แล้วเลย สุดท้ายก็แค่เป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆกันมั้งฮะ
อืมอืม
ใช่เพราะว่าสุดท้ายผมทำอะไรไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าให้ผมทำอะไร ทำไม่ได้หรอกใช่ครับ
อืม อ่ะหมดรูปมีนไปแล้วรอรูปต่อเซ็กซี่เนาะ
ไม่มี
เออเออ
ไม่มีอะไรจะโชว์แล้วพี่
เออ แต่รูปที่จะลงก็คือฝีมือของมีนถ่ายให้เนาะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแม่บ้านบ้างคน <chuckles>
โอ้ ย <laughs>